ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย อโมทนาธรรมนำสุข ก่อให้เกิดความสุขใจในวันนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นมงคล ใครก็ตามได้มีโอกาสสวดมนต์ ได้มีโอกาสภาวนาการสวดมนต์ เป็นการทำให้จิตนั้น เป็นไปตามกระแส การเจริญพุทธมนต์ พรรณนาสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโหเตชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโหเตชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโหเตชยมังคลังดังนี้เป็นต้น สวดทุกวันไม่มีที่พึ่งอื่นใดนอกจากพระพุทธเจ้า ไม่มีที่พึ่งอื่นใดนอกจากพระธรรมไม่มีที่พึ่งอื่นใดนอกจากพระสงฆ์ ภาวนาอย่างนี้เป็นประจำประจำ ใจจะใสใจจะสบายใจจะเบิกบานไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องตุกติกภายในจิตใจใจเย็นเป็นสุขทำอย่างนี้เรื่อยๆ เหมือนกับคุณนันทกัน กวิรันธนโรจน์ สวดมนต์สวดมนต์เป็นประจำประจำ มีความรู้สึกมีความอเลิกเบิกบานคนเราถ้ามีความอเลิกเบิกบานมีความเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถอยู่กับใครก็ได้สามารถอยู่กับสภาพสภาพไหนก็ได้สามารถอยู่กับคนใดก็ได้ เรื่องดีก็อยู่ได้เรื่องไม่ดีก็อยู่ได้ตมทังปกาเซนโตตัวกูคุราชสีโหสัทธาอาหะ หลวงพ่อ ท่านบอกไว้ เวลาเกิดความกลัวคาใดนะใช้คาถาบทนี้นะตมทังปกาเซนโตตัวกูคุราชสีโหสัทธาอาความกลัวทำให้เสื่อม บทนี้บทเดียวแท้ เวลา อยู่ในที่เปี่ยว อยู่ในที่อ้างว้าง เดินคนเดียวเกิดความกลัวกลัวภัยใดๆก็ตามแต่ กลัวคนกลัวปีศาจกลัวผีกลัวโน่นกลัวนี่ใช้คาถาบทนี้ตมทังปกาเซนโตตัวคูคุณราชสีโหสัทธาอาหะความกลัวทำให้เสื่อมแล้วเดินเข้าไปหาเลย หลวงพ่อใช้บทนี้ใหม่ๆเราก็โอ้ หลวงพ่อ คาถาหลวงพ่อมั่นแน่นอนหรือเปล่าหลวงพ่อใช้บทนี้บทเดียว ธรรมทังปกาเสนโตตัวกูกุลาจิโสสัทธาอาหะนะโมพุทธายะนะมะพะทะ ท่านใช้ของท่านอย่างเงี้ย เราก็จำเป็นแบบอย่างตั้งแต่สมัยเป็นเณรเล็กๆเณร นอนคนเดียวอย่ากลัวนะ คาถาหลวงปู่คาถาหลวงพ่อนะลูกตมทังปกาเสนโตกลัวกูคือราชสีโหสัทธาความกลัวมันอยู่ในใจ เราไม่กลัวผีไม่กลัวในใจคนไม่กลัวโอ้มันตัดทุกอย่างไปหมดเลย ท่านที่มีความกลัวผีก็ดี กลัวคนก็ดี ใช้คาถาบทนี้ เออนัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหเตชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังเอเตนะสัจวัชเชนะโหเตชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชโหเตชยมังคลังตมทังปกาเสนโตตัวกูกุราชสีโหสัทธาอาหะสวดเป็นประจันความกลัวทำให้เสื่อม เรากล้า ไม่มีอะไรที่กลัว ในโลกนี้ความกลัวเกิดขึ้นอยู่กับใจเท่านั้น ถ้าใจไม่กลัว อะไรก็ไม่มีความกลัว เพราะฉะนั้นขอคุณนันทกันกวิลันธนโรจน์ผู้หญิงที่มีความกล้า ผู้สตรีที่มีความสามารถประสบความสำเร็จในชีวิต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตูมาวินาสันตุอายุวโนสุขังพลัง